Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยประกันภัยธนชาติสองบวก
เอาละครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นกรุงเทพมหานครนะฮะน้องแพรคนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการสะสมคะแนนครั้งสุดท้ายของกรุงเทพมหานครด้วย
กรุงเทพแข่งครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะต้องทำให้ดีที่สุด
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราไปคุยกับประธานชุมชนเคหะดินแดงก่อนนะคุณสุพจน์เกษรบัวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับผมก็ออกกำลังกายชุมชนเพิ่มเติมครับ
ครับโอเค
ฝั่งจังหวัดตรังคุยกับรองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยยอดคุณกมลวรพงษ์พัฒน์สวัสดีครับไปปรับปรุงศาลาบำเพ็ญกุศลที่วัดห้วยยอด
ครับ ก็มีทั้งหมด สี่ อาคารนะครับยังเหลืออาคารที่
โอ้
สาม แล้วก็ สี่ ที่กำลังรอการปรับปรุง
โห
จังหวัดตรังเต็มที่ครับ
อ่าเต็มที่นะฮะ ถามเลย น้องจีจี้ฝั่งกรุงเทพเขารอสู้กับใหม่เจริญปุระเราเอาอะไรมา
เป็นของพี่อ้อมสุนิสาค่ะ
เพลงอะไรฮะ
เพลงถอยดีกว่าค่ะ
อ่า
อ้าวยังไม่ทันจะสู้ถอยซะแล้วหนูจ๋า ทำไมล่ะจ๊ะทำไม
ถอยมาก้าวหนึ่งแล้วเตะ เออนี่
เอาเพลงอะไรคะของหนู
แต่งงานกันเถอะ
นี่เห็นไหมแต่งงานกันเถอะเออคราวนี้สนุกเต็มที่นะเข้าใจเปล่าเออ
อ่าแต่งงานกันเถอะ สนุกเจอสนุก
โอเคพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
แต่งงานกันเถอะครับจากน้องแพรกรุงเทพ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ใกล้ จะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวีแววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นนะเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเสือเสมอยังเคยพี่โถเอ้ยน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
ก็ใครจะรู้ รู้ว่าเธอมันหลายใจ ไม่บอกให้รู้ แล้วก็ใครจะรู้ได้ เธอคบคนนั้นคนนี้ และยังมีฉันห้อยใจ ไม่รู้จะเอายังไง มันทนไม่ไหว ไม่ไหว ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เธอนั้นเปลี่ยนใจทุกครั้งหลังอาหารก็ใครจะไปทานทนได้ ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากต่อคิวหัวใจกับเธอไม่รู้จะได้เบอร์อะไร ก็กว่าจะรู้ ลึกลงไปตั้งเท่าไหร่ แต่พอได้รู้ หายไปจนหมดหัวใจ บอกฉันอย่างนั้นอย่างนี้ ว่ามีแต่ฉันใช่ไหม เพิ่งรู้ว่าเป็นอย่างไร มันทนไม่ไหว ไม่ไหว ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เธอนั้นเปลี่ยน ใจทุกครั้งหลังอาหารก็ใครจะไปทานทนได้ ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากต่อคิวหัวใจกับเธอไม่รู้จะได้เบอร์อะไร ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เธอเลยเปลี่ยนใจทุกครั้งหลังอาหารก็ใครจะไปทานทนได้ ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากต่อคิวหัวใจกับเธอไม่รู้จะได้เบอร์อะไร
โอเคครับ มาน้องจีจี้
สองคนสองแนว
ฮะ
คนหนึ่งหอมกำลังดูว่าคนนี้มีความเก่งมีความสามารถเหมือนนักร้องประกวด
ครับ น้องแพรนะ
อ่า
ส่วนจีจี้เนี่ยมีความเป็นธรรมชาติสูงดูเหมือนเป็นศิลปิน การนำเสนอลีลาการเป็น entertainer เขาเนี่ย
ครับ
เขาเอาคนดูแบบสนุกไปด้วยเรารู้สึกสนุกไปด้วย
เออ
ในขณะที่น้องแพรน้องแพรก็คือเสียงดี แล้วก็มีการปรับใช้ลูกเล่นมากขึ้นอ่า
ครับ
เท่าไหร่ครับ
อะไร อะไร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 
อายุน้องแพรกับจีจี้อายุเท่าไหร่
แพรอายุเท่าไหร่ลูก
รวมกันแล้วยังไม่เท่าพี่อ่ะ
สิบเก้า
เท่าไหร่ครับ
สิบเก้าแพรสิบเก้าจีจี้
จีจี้
สิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดสิบเก้าสิบเจ็ด
สามสิบหก
สามสิบหกครับ
แก่กับพี่ปีเดียว
เออ ครับ
แพรก็ยังมาตรฐานเหมือนเดิม
ฮะ
เสียงยังใสเฉียบขาดเหมือนเดิม
ฮะ
ขณะที่จีจี้ก็เปลี่ยนจาก คุณใหม่
ใหม่เจริญบุระ
มาเป็นคุณอ้อม
อ้อมสุนิสาออกทอมบอยเดี๋ยวครั้งนี้
ครับแต่ว่าชอบจังหวะเต้นมีบ้านๆด้วยใช่ไหม
ดีทั้งคู่ ดีจนหาที่ชมไม่ได้เลย หาที่ติไม่ได้เลย มาที่น้องแพร
ฮะ
พี่ขอชมนะคะว่าแพรมีพัฒนาการในการร้องเพลงเร็วดีขึ้นใส่ลูกเล่นนะคะใส่จริตเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกับเพลงมันมากขึ้นดูแล้วผ่อนคลายและเสียงก็ยังคงเส้นคงวาคือยังคงมีพลัง
ยังเสียงดีเหมือนเดิม
ใช่เสียงยังคงมีพลังเหมือนเดิมส่วนจีจี้ของเราพี่พูดได้เลยว่าตำแหน่งเจ้าหญิงเพลงป๊อปเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
ครับ อย่าง
เจ้าหญิงเพลงป๊อปวันนี้ใครที่แพ้ไปก็อย่าเพิ่งท้อเพราะท้อมันไม่เหมาะกับคนลูกมันเหมาะกับลิงนะคะ
อย่างนั้นเลยนะ อืม ไอ้บ้านั่นจะมอง
เหมือนนักปราชญ์ชาวเอธิโอเปียอยู่ท่านหนึ่งมีชื่อว่านายคิคาปู
ครับ
เขาได้กล่าวไว้ว่า
ครับ
รถยังมีอะไร แต่เสียงดีและเสียงใสไม่มีสำรองน้องสองคนรักษามันเอาไว้นะลูก
เดี๋ยวพี่พูดย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะมันเป็นประโยชน์มากอันตรายก็ไม่ต้องมา
ไร
ไอเทียเบีย
มันจะไม่มีประโยชน์ตรงนี้แหละ
ส่วนน้องแพรก็ขอชมก็คือเป็นคนที่มีแก้วเสียงใส
ครับ
ร้องเพลงพุ่งถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนกับพลุที่มันพุ่งขึ้นไปท้องฟ้าแล้วมันระเบิดแล้วสวยงามมาก นะครับ
พุ่งเลย
ส่วนน้องจี้เองเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนจากใหม่มาเป็นอ้อมบ้างก็ดูเหมือนเอ่อทอมบอยแต่งหญิง แบบเสียงหนาลีลาก็สนุกสนานแล้วก็เอาอยู่แล้วก็มาชวนเราเต้นแล้วก็มีอารมณ์ร่วมไปด้วยบอกเลยว่าทั้งสองท่านนี้ดูทั้งขี้
คู่
ดีทั้งคู่
น้องแพรครับวันนี้ดีกว่าครั้งที่แล้ว
อ่าโอเค แล้วมีการพัฒนา
มีควรจะให้ปรับนิดหน่อยก็คือว่าร้องยังมีแฟลตอะโน้ตมันแฟลตต่ำๆนิดๆอยู่นิดๆนะฮะไม่เยอะแต่ว่าก็ก็พอหงุดหงิด
อืม
เราว่าธรรมชาติเป็นคนเสียงออกหวานครับแต่ว่าพยายามจะร้องเพลงสนุกให้สนุก
อืม
มีสองทางคืออย่าไปทำ
อืม
หมายหมายถึงว่าไม่ต้องไปพยายามทำให้มันสนุก
อืม
สนุกแบบเรานั่นแหละ
อืม
หรือถ้าจะให้มันสนุกต้องฝึกที่จะเพิ่มเนื้อเสียงเพราะว่าเสียงเราเป็นคนเสียงบางแล้วออกหวาน
อืม
ไม่ใช่เป็นคนเสียง attack หรือกระแทกนะครับเพราะงั้นถ้าจะสนุกมันต้องฝึกให้เสียงแข็งแรงขึ้น
อืมอืม
ส่วนน้องจีจี้วันนี้ก็เหมือนทุกๆ ครั้งไม่ใช่ว่าเหมือนแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเหมือนทุกๆครั้งคือทำได้ดีจนข้อติเล็กๆน้อยๆมันถูกกลบเกลื่อนไปกับกับภาพที่เรา perform ออกมาครับ
ฮะ
น้องเป็นธรรมชาติมาก
ครับ
ผมฟังเพลงนี้ปกติแล้วไม่ว่าใครร้องผมจะนึกถึงน้องอ้อม
อ้อมสุนิสา
แต่วันนี้ผมลืมไปเลย
โอ้ได้ขนาดนั้นเลย
ผมลืมไปเลยจริงๆผมรู้สึกว่า จีจี้เอาเพลงนี้มาเป็นของตัวเองไปแล้วอ่ะ
อืม
เพราะงั้นสำหรับน้องจีจี้ต้องบอกว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน
เอาเอาละเอาละสำหรับกรุงเทพมหานครนะฮะมีอยู่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน
กาญจนบุรีมี เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
แต่ต้องดูครับว่าการทำคะแนนครั้งแรกของจังหวัดตรังจะเกินกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือเกินกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือไม่
ช่วงหน้ามาดูผลคะแนนครับ
สนับสนุนโดยกาแฟปรุงสำเร็จพร้อมดื่มตราเบอร์ดี้ อาหารสุนัขเพชรดีกรี เครื่องสำอางเรฟลอน โตโยต้าชัว ลอรีเอะซอฟต์แอนด์เซฟ พัดลมมิรา Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน